ท่านผู้ชมครับทางการไฟฟ้านครหลวงหรือว่า เอ็ม อี เอ นะครับได้มีการเปิดตัวโครงการ MEA Energy Award สองพันยี่สิบห้า โครงการส่งเสริมการปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงานในอาคารปีที่แปดนะครับก็เดินหน้าส่งเสริมอาคารต้นแบบรางวัลตราสัญลักษณ์มาตรฐานอาคารประหยัดพลังงานโดยปัจจุบันนี้มีอาคารเครือข่ายเข้าร่วมแล้วมากกว่าเจ็ดร้อยแห่งมีอาคารที่ผ่านเกณฑ์ประเมินได้รับตราสัญลักษณ์ทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบแปด แห่งรวมผลประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้ ห้าสิบสี่จุดห้าเจ็ด ล้านหน่วย คิดเป็นเงินที่ประหยัดได้ สองร้อยสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาทช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลง สามหมื่นเจ็ดร้อยหก ตันนะครับแล้วก็ทางท่านผู้ว่าการ วี เอ็ม อี เอ นะครับคุณวิลาศเฉลยทรัพย์บอกว่าได้ดำเนินกิจการด้วยความตระหนักต่อประเด็นทางสังคมสิ่งแวดล้อมตามแนวคิดการพัฒนาที่ยั่งยืน สาม ปัจจัยหลักก็คือสิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาลนะครับ
เราจะมีการประเมินนะฮะโดยใช้เกณฑ์ที่เราเรียกว่า MEA Index นะครับคือเป็น Index ที่ประเมินว่าอาคารระดับนี้ควรจะใช้ประมาณว่าอาคาร standard นะฮะอาคารมาตรฐานเนี่ยควรจะใช้ พลังงานเท่าไหร่แล้วอาคารจริงๆเนี่ย เป็นเท่าไหร่ของจริงเป็นเท่าไหร่ก็ของ standard เป็นเท่าไหร่นะฮะก็เอามาหารกันก็จะรู้ว่าประสิทธิภาพการใช้พลังงานของอาคารนี้เป็นเท่าไหร่เรามีการประเมินทางด้านสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับในเรื่องของคุณภาพอากาศนะฮะก็คือ internal air quality นะครับในการที่จะประเมินทั้งพลังงานและสิ่งแวดล้อมไปด้วยกันถ้าผ่านทั้งสอง index นี้ก็แสดงว่าอาคารของท่านนะครับเป็นอาคารที่มีการประหยัดพลังงานและมีสิ่งแวดล้อมที่ดีครับ เอ็ม อี เอ คนขายไฟแต่มาเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนลดการใช้ลดการใช้ไฟ เอ็ม อี เอ คือคือคนไทยนะ คือหน่วยงานของรัฐนะครับเราต้องสนองนโยบาย ของรัฐนะฮะในการที่จะทำให้ประเทศของเราเนี่ยฮะมีการใช้พลังงานที่มีประสิทธิภาพมีสิ่งแวดล้อมที่ดีเพราะนั้นเราจึงคำนึงถึงเรื่องเรื่องเรื่องตรงนี้นะฮะมากมากกว่าในการที่จะทำหน้าที่ในการขายไฟอย่างเดียวเราจะมีการประเมิน
นี่นะฮะ อาคารที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน MEA Energy Award ระดับ standard นะครับก็ยังมีสิทธิ์ขอรับการพิจารณารางวัลระดับพรีเมียม เพื่อยกย่องอาคารต้นแบบด้านการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับเขาแบ่งรางวัลออกเป็นสองระดับก็คือ Gold แล้วก็สูงสุดก็คือ Platinum เอ็ ม อี เอ มีการขยายกลุ่มเป้าหมายใหม่ก็คือ Community Mall ก็จะเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปมีส่วนร่วมในการประหยัดพลังงานได้อย่างทั่วถึง ซึ่งในปีที่ แปด นะครับของโครงการยังเปิดรับสมัครอาคารเข้าร่วมทั้งหมด สิบ ประเภท ก็จะมีโรงพยาบาล โรงแรม โรงเรียน มหาวิทยาลัย สำนักงาน ไฮเปอร์มาร์เก็ต ศูนย์การค้า ห้างสรรพสินค้า ร้านค้าขนาดเล็ก ร้านสะดวกซื้อ ร้านกาแฟ แล้วก็ Community Mall นะครับ ซึ่งเปิดรับเป็นปีแรก ก็ท่านผู้ชมฮะสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการ เอ็ม อี เอ Energy Awards สองพันยี่สิบห้า ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ สมัครด้วยการดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับ m w w w dot m e a energy awards dot info นะแล้วก็ส่งใบสมัครทางอีเมลนะฮะ m e a awards at gmail dot com ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปีนี้นะครับนี่ฮะส่งมาตามที่อยู่ที่หน้าจอนี้นะครับนี่หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ที่ปรึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะฮะ
อาคารประหยัดพลังงาน
อ่าอาคารประหยัดพลังงาน
ค่อยๆจดไปนะท่านผู้ชมฮะมีมากกว่าเจ็ดร้อยแห่งนะทุกวันนี้นะครับ
ใช่